สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Nextsuto นะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรีวิวมหาลัยของ Next เองนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่า Next อยู่มหาลัย DPU หรือว่าธุรกิจบัณฑิตนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เผื่อทุกคนกลัวหลงกัน เราก็จะมีแผนที่ของมหาลัยด้วยนะ แต่ว่าทุกคนจะต้องเดินเข้ารั้วมหาลัยมาก่อนนะคะ จากนั้นมันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน หรือว่าเราจะไปตรงไหนนะคะ ซึ่งตรงแผนที่นะคะ มันก็จะอยู่หลังศาลนั่นเอง อยู่ใกล้ๆกับสโมสรนักศึกษานะคะ จะบอกว่าตรงนั้นอ่ะมันมี True Coffee ด้วยนะ ทุกคนสามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับของมหาลัยหรอกค่ะ แล้วทุกคนนะคะ ถ้ามองตรงข้ามออกไปเนี่ย ทุกคนจะเห็นตึกซีบ้านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตึกซีบ้าเนี่ยก็คือตึกของคณะบริหารนะคะ จะมีทั้งการจัดการ การตลาด บัญชี จะอยู่ที่ตึกนี้นะคะ แล้วบรรยากาศของมันนะคะ ก็ตามภาพเลยค่ะ คือเราถ่ายตอนเย็นนะคะ มันก็เลยจะดูแบบว่าแดดร้อนๆหน่อย แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยแถวนั้นนะคะ มีต้นไม้แบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกคนแบบว่าไม่ต้องกลัวร้อนนะ ได้ไอธรรมชาติแน่นอน พอทุกคนเดินมาหลังตึกนะคะ ก็จะมีโซนที่นั่งให้นะคะ แล้วมันก็จะมีลิฟต์ด้วย อย่างตามภาพนะคะ ก็จะมีน้องหมานะคะ ซึ่งเป็นหมาของมหาลัยนะคะ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะ ก็สามารถที่จะไปเล่นได้นะ จะบอกว่าน้องขี้กลัวมากๆเลย ทุกคนเคยได้ยินตำนานของ DPU หรือเปล่า คือมันจะมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งเว้ย คือจะบอกว่าสะพานเนี้ยเขาร่ำลือกันว่าถ้าใครข้ามไปเนี่ยจะเรียนไม่จบ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะ เพราะเราเองก็ไม่กล้าข้ามเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราข้ามให้ดู <laughs> ก็คือเรียนจบแล้วก็คือข้ามได้นั่นแหละ แบบว่ารุ่นพี่ที่เขาเรียนจบแล้วเนี่ยเขาชอบไปถ่ายรูปบนสะพานกันนะคะ ส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ จะมีศูนย์วัฒนธรรมอยู่นะคะ จะเป็นรูปปั้นรูปปั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันชื่อรูปปั้นอะไรนะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นรุ่นพงรุ่นพี่อะไรเขามาบอกเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกับสนามฟุตบอลนั่นเอง ถ้าใครแบบว่าเดินผ่านอะไรเงี้ย ก็แวะไปดูได้นะคะ ส่วนบ่อน้ำตรงนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน มันคือบ่อเต่านั่นเอง มีทั้งปลา มีทั้งเต่า จริงๆมันมีนกด้วยนะ เป็นนกพิราบ ตอนนั้นน่ะเราเดินกลับกับเพื่อน แล้วเราก็เห็นนกพิราบกำลังอาบน้ำอยู่ ใช่ ทุกคนฟังไม่ผิด นกพิราบกำลังอาบน้ำอยู่ อาบน้ำจริงๆนะ คือตรงนั้นอ่ะเขาจะเปิดเป็นน้ำพุใช่ไหม แล้วนกอ่ะก็บินไป แล้วก็อาบน้ำ แบบอาบน้ำเลยแหละ แล้วตัวมันก็เปียก แล้วมันก็บินไม่ได้ เรากับเพื่อนก็นั่งดูกันอยู่ว่ามันจะบินยังไง แล้วมันก็ไม่บิน มันก็เดินไปเล่นกับเต่าเว้ย ซึ่งตรงนี้เลย บ่อตรงนี้เลย ใช่ ทุกคนได้ยินไม่ผิด ถ้าทุกคนอยากเห็นนกพิราบอาบน้ำก็มาที่ DPU นะคะ อ๋อทุกคนแล้วก็จะบอกนะคะว่าตอนนี้ DPU นะคะ แจก iPad Gen 9 นั่นเอง ก็สำหรับใครนะคะที่มาสมัครนะ ก็จะได้ iPad Gen 9 นะคะ แต่บางคณะจะได้โน้ตบุ๊กนะคะ ก็อยู่ที่ว่าหนูๆน้องๆนะคะ เข้าคณะไหนนั่นเอง อย่างคณะพี่เรียนบริหารใช่ไหม ก็จะได้ iPad Gen 9 นะคะ แต่จะได้เทอม2นะ เทอมแรกยังไม่ได้นะคะ พอทุกคนนะคะเดินขึ้นมาที่ศูนย์รับ iPad นะ มันจะมีตู้กดให้ทุกคนจะต้องเดินไปกดก่อนว่าเรามารับบริการอะไร อย่างพี่นะคะก็เดินไปกดอย่างตรงเนี้ยมันจะมีให้กด2ภาษาก่อน อย่างเช่นน้องๆหนูๆเป็นคนอะไร เป็นคนไทยน้องๆก็กดที่ภาษาไทยนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีรายการขึ้นให้9รายการเลยค่ะว่าวันนี้น้องมาทำอะไร พอน้องกดเสร็จปุ๊บน้องก็กดรับบัตรคิวแล้วน้องก็นั่งรอสักครู่แล้วก็รอเขาเรียกนะคะ แล้วก็ทางมหาลัยนะคะ มีสวัสดิการการกู้กยศนั่นเอง แล้วก็จะเป็นระบบแบบว่าผ่อนจ่ายนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จ่ายค่าเทอมไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามหาลัยเนี้ยค่าเทอมค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ ก็ มีให้2แบบค่ะ เป็นการผ่อนจ่ายเป็นงวดๆไป แล้วก็การกู้กยศค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะจะกู้กยศ หรือว่าจะมาทำเรื่องการเงินนะคะ จะต้องมาที่อาคารสำนักอธิการบดีนั่นเอง ซึ่งอยู่ข้างในเลย ทุกคนก็เดินตรงมาเลย เดินตรงมาเรื่อยๆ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 ทุกคนจะเจอตึกอยู่ทางขวามือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพาทุกคนไป จุดที่เราชอบที่สุด จุดที่เราชอบที่สุดเนี่ยของมหาวิทยาลัยก็คือห้องสมุดนั่นเอง เพราะว่าห้องสมุดเป็นห้องที่แอร์เย็นมากๆ สามารถดู Netflix ได้ด้วย เขามีบริการดู Netflix ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะเดินเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะต้องเปิดเว็บ ต้องบอกก่อนว่ามหาลัยเรานะคะ ไม่มีบัตรนักศึกษานะคะ บัตรนักศึกษาของเราเนี่ยจะอยู่ในแอปพลิเคชันค่ะ ทุกคนจะต้องเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็เตรียมสแกนเข้าห้องสมุดนั่นเอง ซึ่งในห้องสมุดนะคะ ก็จะมีทั้งคอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้น แล้วก็เป็นร้าน Black Canyon ค่ะสำหรับน้ำนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ แต่ว่าไม่ฟรีนะคะ ทุกคนจะต้องจ่ายตังค์นะ ใช่ แล้วก็พอขึ้นไปชั้น2เนี่ย ทุกคนจะเห็นโมเดลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลของทางมหาวิทยาลัยที่มอบให้กับนักศึกษามาทำนะคะ เป็นของรุ่นพี่นั่นเอง สามารถที่จะมาดูเป็นแนวทางได้นะคะ นี่นี่นี่สิ่งที่เราชอบมากที่สุดเลยเนี่ย ก็เป็นห้องสำหรับดูหนังนะคะ จริงๆแล้วมันคือห้องประชุมนะ มันเรียกว่าห้องโสตทัศน์ ห้องโสตทัศน์ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยพอทุกคนเดินเข้ามาใช่ไหมมันจะมืดๆเว้ย แล้วพอทุกคนเปิดสวิตช์ปุ๊บ คือแบบ โอ้โห เป็นที่แบบเหมือนโรงหนังมากๆเลย ซึ่งเราชอบห้องนี้มากๆ คือเราเคยถามแล้วว่าเออห้องนี้เอาไว้ทำอะไร เขาก็บอกว่าเอาไว้ประชุมงาน เอาไว้ present งานอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราอ่ะก็บอกว่าแล้วถ้าเราแบบมาเปิดหนังดูได้ไหม เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครใช้ห้องเนี่ยก็สามารถมาทำได้ แต่ว่าจะต้อง6 ถึง 8 คนขึ้นไปนะคะ ถึงจะใช้ห้องนี้ได้นะคะ ทุกคนจะต้องลากเพื่อนมานะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราถ่ายหรือทำคลิปวิดีโอเนี่ย เราถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมันนานมากๆแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นห้องสมุดเนี่ย มีสวัสดิการให้เล่นบอร์ดเกมด้วย ก็สามารถที่จะไปยืมบอร์ดเกมมาเล่นได้นะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ ก็ถ้าใครอยากรู้หรือว่าได้รับข่าวสารใหม่ ๆ เนี่ยก็ไปที่มหาวิทยาลัยดีกว่า ไปแล้วก็สอบถามเขาเลยว่า เออ มันแบบจะเข้ามาเนี่ยมันต้องยังไงต้องกรอกหรือต้องเขียนข้อมูลตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ถ้าทำอย่างนั้นน่าจะได้รับข่าวสารที่แบบ จริงแล้วก็ทันสมัยทันยุคมากกว่านะคะ การรีวิวมหาลัยก็จบลงไปแล้ว ชอบกันไหมเอ่ย ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย